กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างของดินในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่เราจะนำมาใช้ในการที่จะปรับปรุงดินก่อนที่จะลงมือเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ค่ะ วันที่ 17 ของเดือน กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็ผ่านวันวาเลนไทน์มาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำอ้อยมีดอกกุหลาบที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย หลายท่านก็จะสงสัยนะคะว่าในเรื่องของการที่เราใช้วัตถุดิบอะไรต่างๆที่เราใส่เข้าไปในดินเนี่ยบางทีในเรื่องของดินที่เป็นดินเหนียวดินทรายดินลูกรังนะคะหรือว่าดินดานเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ยากที่สุดที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะพบปัญหายกหูโทรมาถามนะว้อยนะคะเดี๋ยวบอกเบอร์โทรไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะบางทีทุกคนจะโทรมาถามว่าเฮ้ยเบอร์โทรมาพูดเร็วไปน้ำอ้อยจะพูดเป็นระยะระยะนะคะในช่วงที่น้ำอ้อยได้พูดออกไปก็095ค่ะ687 8444นะคะใครจดทันก็เดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะบอกไปสัก 2-3 ระยะในช่วงที่พูดนะคะก็095 687 8444นะคะ095 687 8444วันนี้น้ำอ้อยจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของเรื่องดินนะคะดินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการที่จะ เป็นรากฐานของพืชต่างๆที่เราจะปลูกลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะต้องทำดินให้ดีตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นเรื่อง สำคัญมากนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเราต้องมีน้ำนะคะ ปัจจัยหลัก <laughs> อย่างหนึ่งเรามีดินเสร็จแล้วเราก็ต้องมีน้ำนะคะถ้าน้ำไม่มีนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะน้ำอ้อยจะยกตัวอย่างของพื้นที่โคราชก่อนนะคะจังหวัดโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่ รู้สึกว่าที่น้ำอ้อยทำกับทีมงานพี่ๆเพื่อนๆกันเนี่ยก็คือปัญหาของจังหวัดทางแถบเนี้ยก็คือจะได้รับฝนน้อยนะคะก็และบางพืชอ่ะคือก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ พึ่งฟ้าพึ่งฝน ตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ดินจะต้องมีความสมบูรณ์มากพอที่จะสามารถโอบอุ้มเอาธาตุอาหารเนี่ย support ให้กับพืชนะคะให้พืชได้กินให้พืชได้นำไปใช้ได้ ตลอด รอดฝั่งนั่นคือเหตุปัจจัยที่เราจะต้องคำนึงถึงเป็นหลักแรกเลยแต่รู้สึกว่าที่น้ำอ้อยได้ทราบมาก็คือในจังหวัดโคราชเนี่ย มี นักทฤษฎีนักปฏิบัติท่านหนึ่งนะคะที่เคยได้รับรางวัลใช่ไหมคะก็อยู่ในจังหวัดโคราชซึ่ง ใช้ ดึง เขาเรียกอะไรค้นหาได้ว่าเอ้ย ทำระบบน้ำหยดเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีและทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าได้รับน้ำอย่างต่อเนื่องนั่นเองและใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยทีนี้ในส่วนของน้ำอ้อยเองเนี่ยที่น้ำอ้อยออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ฮิวมัสนะคะฮิวมัสเนี่ยเราได้ ของโรงงานน้ำอ้อยนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละที่เนี่ยหลายเกษตรกรหลายท่านเลยก็จะแบบ มึนงงว่าไอฮิวมัสเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนากับไอฮิวมัสฮิวมิกเนี่ยมันมาจากไหนกันบ้างมาจากได้ทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าฮิวมัสเนี่ยแค่ทับถม6เดือน หรือว่าเป็นปีหรือ2ปีเราก็เรียกว่าฮิวมัสหมดนะคะล้านปี2ล้านปีก็เรียกฮิวมัสหมดแต่ถามว่าของ ในสิ่งที่โรงงานน้ำอ้อยดูแลอยู่หรือทำอยู่เนี่ยเราใช้ของโรงไฟฟ้าแม่เมาะเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้จริงเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเอามาจากแหล่งไหนบางทีเราจะซื้อมาเอ้ยพอซื้อมาแล้วทำไมคุณอ้อยมันทำได้ไม่เหมือนอย่างที่คุณอ้อยบอกเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องกราบเรียนไว้ก่อนว่าบางทีคือเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาเอามาจากแหล่งไหนใช่ไหมเพราะว่าของน้ำอ้อยเนี่ยมันมาจากแหล่งโรงไฟฟ้าแม่เมาะพอได้มาแล้วทุกคนก็ ตีโจทย์ไม่เหมือนกันหรือสูตรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการแสดงต่อดินเนี่ย เป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวของน้อยเองเนี่ย เราคำนึงถึง เกษตรกรเป็นหลักในการที่จะแก้ไขปัญหาคือ เราทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองค่ะถ้าช้าเนี่ย มันตอบรับได้ช้านะคะเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนของเราเนี่ยเราจะการันตีอยู่ที่3วัน7วัน15วันในการที่จะ คุณสมบัติพิเศษของเขาเลยก็คือเขาสามารถที่จะอุ้มน้ำได้ถึง25เท่ามากกว่าดินธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นในการที่เราทำระบบน้ำหยดเนี่ย1น้ำหยดใช้น้อยลงมากเลยนะคะสมมติเราเคยหยดที ในถ้าเราใช้ฮิวมัสไปอาจจะสมมติเช้าเราหยดอย่างเงี้ยนะคะกลางวันเราแทบไม่ต้องหยดเลยแล้วเราไปหยดอีกทีนึงตอนเย็นอย่างนี้นะคะหรือว่าเราทิ้งเราเปิดวาล์วน้ำหยดไว้อะสมมติบางคนบอกโอ๊ยผมอยากจะหยดมันทั้งวันเลย เรา ในส่วนของที่ฮิวมัสทำได้ก็คือเราประหยัดทรัพยากรนั่นเองเพราะว่าในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเราเจอภัยแล้งเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลในการที่จะควบคุมในการใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะว่าเราใช้ลักษณะของกายภาพของสิ่งที่เรามีเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำอ้อยเนี่ยน้ำอ้อยผสมเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ฮิวมัสตัวเดียวนะคะมันก็จะมีพวก ยิปซัมโดโลไมต์ซีโอไลท์ฟอสเฟตคือแบบหลายตัวมากเลยที่ในการที่จะไปช่วยในการที่จะโอบอุ้มดินเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยส่งธาตุอาหารให้แก่พืชแล้วพืชได้ใช้นำเอาไปใช้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็จะมีอย่างที่น้ำอ้อยจะคุยให้ฟังอีกตัวนึงก็คือตัวยิปซัมตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี ใน Mr.Humus ของเราเราจะมียิปซัมตัวนี้อยู่แล้วนะคะยิปซัมตัวนี้ช่วยในเรื่องใดบ้างธาตุอาหารของเขาที่เขามีอยู่ในนี้ที่จริงแล้วตัวนี้เป็นผลพลอยได้มาจากโรงไฟฟ้าลักษณะของการที่เราไปเผาไหม้ถ่านหินแล้วตัวนี้นะคะเขาไประเบิดเอาพวกหินแกรนิตมานะคะแล้วก็ใช้พ่น สกัดดักจับซัลเฟอร์ที่จะขึ้นไปสู่อากาศให้มันตกลงมาเพราะฉะนั้นในตัวยิปซัมเองเนี่ยเขาก็จะมีพวกซัลเฟอร์นะคะเป็นแคลเซียมซัลเฟอร์หรือว่าซัลเฟตหรือว่าบางคนก็จะเรียกแคลเซียมซัลเฟตนะคะหรือว่าเป็นเกลือจืดนะคะหลายพื้นที่ก็จะเรียกกันอย่างนี้แล้วก็เรานักวิชาการส่วนใหญ่เราก็จะเรียกกันตรงๆตัวว่ายิปซัมนะคะยิปซัม น้ำอ้อยก็จะเรียกว่ายิปซัมทางการเกษตรเพราะว่าของเราเนี่ยเราจะ fix ว่า ตรงเนี้ยต้อง มีแคลเซียมสูงที่เอาเข้าแลบเนี่ยแคลเซียมจะสูงถึง 99 นะคะ 99.74% ค่อนข้างสูงเกือบ 100% เลยเพราะนั้นเนี่ย เมื่อพืชได้รับส่วนนี้ไปเนี่ยเขาก็จะนำไป แคลเซียมเนี่ยมันจะเดินทางด้วยน้ำเวลาสมมุติว่าถ้าทางแถบโคราชเนี่ยที่น้ำอ้อยทำให้ไปเนี่ยมีแล้วนะคะที่โคราชเราก็จะ มีของคุณวุฒิพงศ์นะคะซึ่ง คุณวุฒิพงศ์เนี่ยก็มีใจอยากจะช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเองค่ะที่จริงแล้วแกก็งานเยอะมากแหละ นะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของ ข้าวนะคะเป็นกลุ่มของเกษตรกรที่ ท่านรับซื้อข้าวด้วยนะคะเพราะว่าข้าวที่โคราชเนี่ยทำข้าวกันเยอะเลยแล้วก็แต่ว่าผลผลิตไม่ได้อย่างที่คิดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแล้งนะคะแล้วก็ใช้เคมีกันเยอะ ส่วนของตัวของ Mr.Humus ของน้ำอ้อยเองเนี่ยที่เรามีส่วนผสมของยิปซัมตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่จะดูแลระบบนิเวศของเรานะคะให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ได้ในระยะที่ยาวสมมติถ้าพอเวลาใส่ของน้ำอ้อยไปแล้วปุ๊บ Mr.Humus ที่ใส่เราไปใส่ไปปุ๊บ ฝนตกกระทบฝนแรกเลยค่ะถ้าฝนแรกปุ๊บเนี่ยแค่ได้รับน้ำกระทบลงดินเนี่ย เขาเก็บน้ำทันทีเลยนะคะในส่วนของตัวฮิวมัสเองหรือตัวยิปซัมที่เราผสมเข้าไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเกษตรกรควรจะเตรียมการในการที่จะเพาะปลูกเนี่ยก่อนเลยนะคะว่าเอ้ยเราจะปลูกอะไรปลูกช่วงไหนถ้าเกิดสมมุติว่าเราพึ่งฟ้าพึ่งฝนตามฤดูกาลเราจะต้อง ใส่สิ่งเหล่านี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าถ้าถามหลายคนก็โทรถามนะว่าเฮ้ยเขาระเหยไหมหรือเขาละลายหายไปเลยไหมฝนตกแล้วเขาจะไหลไปไหมไม่ค่ะของตัวของเราเนี่ยพอเวลาใส่แล้วปุ๊บตกลงตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นอินทรีย์วัตถุที่ค่อนข้างมีความหนักหรือมีน้ำหนักพอสมควรเพราะว่าส่วนบางส่วนก็จะผสมพวกเหมือนซากพืชซากสัตว์ซากหอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นยิปซัมก็จะเป็นพวกไอ แคลเซียมที่มันเป็น ซัลเฟอร์อะไรพวกเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเขามีน้ำหนักแหละพูดง่ายๆว่ามันเป็นอินทรีย์วัตถุก็จะปนเปื้อนไปด้วยถ่านหินบ้างก็จะเป็นถ่านหินก็ดีคุณสมบัติที่ตกลงไปปุ๊บเขาก็จะไปดูดซับเอาเคมีเข้าไปอยู่ในตัวเขาเหมือนถ่านทั่วไปนะคะแล้วก็ถึงเวลาเขาจะปลดปล่อยลักษณะของการเป็นประจุแลกประจุออกไปปุ๊บเขาจะจับมือจับขั้วกันนะคะในการที่จะขึงเอาอุ้มความชื้นไว้ในดินเสร็จแล้วแลกประจุกันปุ๊บเนี่ยเกิดอากาศเกิดโพรงเหมือนกับเรามองก็เหมือนกับโพรงปลวกอะไรอย่างนั้นนะคะมันก็จะเชื่อมต่องั้นมีอากาศมีน้ำมีความชื้นมีความอุ้มน้ำนะคะแล้วก็สามารถที่จะเราใส่อะไรลงไปเนี่ยเขาจะเก็บธาตุอาหารของปุ๋ยต่างๆที่เราใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Mr.Humus ของน้ำอ้อยเองเนี่ยถ้าใครที่สนใจที่จะใช้ของน้ำอ้อยน้ำอ้อยบอกเกษตรกรไว้เลยนะคะว่าเราอย่าเพิ่งผลีผามไปซื้ออะไรนะคะให้โทรถามน้ำอ้อยก่อนว่าในตัวของ Mr.Humus เราเนี่ยเราใส่อะไรไปบ้างนะคะและสิ่งที่สำคัญคือ ถ้าเกษตรกรมีแล้วใช้เสริมได้ไหมอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่ที่ทุกคนจะโทรมาถามนะว่าใส่ไปอีกได้ไหมหรือว่า ถ้าผมจะซื้อตัวนี้มาน้ำอ้อยก็จะบอกว่า ไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าของน้ำอ้อยมันมีอยู่ในนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญคือน้ำอ้อยเอาตัวดอกกุหลาบมาให้ดูเนี่ยก็คือที่จะให้ดูนะคะก็คือ เอาดอกนี้ก่อน ก็คือตัวเนี้ย มันเป็นดอกกุหลาบที่น้ำอ้อยปลูกเองนะคะเมื่อก่อนนี้มีความเชื่อตลอดเลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนมือร้อนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น <laughs> ไม่เป็นความจริงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอันความจริงแล้วก็คือถ้าเราปลูกแล้วธาตุอาหารมันมากพอเนี่ย รับรองเลยค่ะเขียวงามเลยนะคะนี่ดูใบเนี่ยใบของน้ำอ้อยนั่นนะคะน้ำอ้อยจะไม่มีตัวบุ้งเลยนะ จะไม่มีเนี่ยมันก็จะมีบ้างอะนะแต่ว่าอันนี้คือน้ำอ้อยไม่ได้ฉีกไง เราดูแลอย่างเดียวคือทางดินนะคะน้ำอ้อยเอาขุดหลุมก่อนที่จะปลูกต้นกุหลาบต้นเนี้ยคือแบบก้านเนี่ยอันนี้ขนาดแบบว่าน้ำอ้อยตัดแบบ ตัดเป็นศอกนึงอะ ศอกกว่าด้วยนะคะเพราะว่า ก้านมันเนี่ยจะใหญ่มากเลยท่านผู้ชมดูแล้วก็จะไม่มีตัว เขาเรียกอะไรตัวหนอนตัวแมงบุ้งอะไรมารบกวนเลยแล้วเมื่อแทบไม่ฉีดเลยนะคะทางบนเนี่ยทางใบเนี่ยเมื่อแทบไม่ฉีดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของใบอ่ะใบก็จะเขียวหนา นะเห็นไหมคะมีความยืดหยุ่นนะ เนี่ยนะคะถ้าถามว่าอันนี้เพิ่งตัดมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ มันจะต้องมีความยืดหยุ่นเพราะพวกนี้เนี่ยเขาได้รับธาตุอาหารมากพอปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเขาอ่ะจะไม่แข็งแรงนะคะเนี่ย ไม่มีความเหี่ยวเลยเพราะว่าเพิ่งตัดมาน้ำอ้อยไม่เคยได้ฉีดอะไรเลยนะคะยาฆ่าแมลงนี่ไม่มีเลยของเราตัวเดียวจบเลยลองก้นหลุมเสร็จนะคะแล้ว ก็ใส่มากพอสมควรทีนี้ไอตัวเนี้ยที่เราว่าตัดมาเพราะว่ามันบานเต็มที่เลยแต่มันไอชุดเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น เกือบเดือนนะคะมันก็ยังแบบคงสภาพอยู่อย่างเงี้ย หลายวันมากนะคะเนี่ยใบก็ไม่ร่วงนะคะใบเนี่ยจะมี texture มีความหนามากแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เขาสีสันเขาอะสีสันนี่จะแบบ สีมันแดงมากอะแดงแบบชัดเจนเพราะว่าเขาจะมีโพแทสเซียมตัวนี้มันจะขับเรื่องสีด้วยนะคะแล้วหรือถึงแม้ รวมกระทั่งตัวยิปซัมด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวพวกนี้เขาจะหนาเห็นไหมคะกลีบเนี่ยหนาเลย นี่ดูนะคะเนื้อของเขาเนี่ยกลีบของเขานี่จะหนามากเนี่ยฟังเสียง นะ ไหมคะ สีเม็ดสีที่เขาให้เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างแบบ สวยแล้วก็เข้มมากเลยแดงมากเลยนะคะ มันจะมีอันเนี้ยมันไม่ร่วงเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนี่ยคือบานเต็มที่เลยนะปกติถ้าเป็นดอกกุหลาบทั่วไปเนี่ยถ้าเราจับอย่างเงี้ย มันจะออกมาทั้งยวงเลยเนี่ยพอน้ำว่าให้แรงดึงนะคะเนี่ย อ่ะให้แรงดึงเลย น้ำว่าให้แรงดึงนะคะเพราะเนี่ยเราจะดูว่าคือแบบในส่วนนี้นะว่ามียิปซัมอยู่ในนี้ด้วยยิปซัมช่วยในเรื่องของการ ขยายผนังเซลล์ให้เขามีความยืดหยุ่นนะคะมีความยืดหยุ่นแล้วมีความแข็งแรงนะคะเพราะนั้นเขาจะมีความยืดหยุ่นเขาแคลเซียมพวกนี้ แล้วมันมีซัลเฟอร์ด้วยเพราะเป็นธาตุอาหารเสริมให้แก่พืชด้วยนะคะเนี่ยค่ะน้ำว่าดึงยังไงมันก็ไม่หลุดอ่ะนะ ดึงเลยนะคะเนี่ยดึงเพราะปกติถ้าบานเต็มที่อย่างนี้มันต้องหลุดนะคะเนี่ย ฟังเสียงนี่เหมือน ดอกปลอมเลยค่ะใครมาเห็นบ้านน้ำอ้อยรู้โอ้ยแบบดอกกุหลาบเต็มต้นเลยเต็มต้นแล้วมันบานแบบเยอะมากถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้ตัดขายนะคะแต่ในกรณีที่ตัดขายเดี๋ยวน้ำอ้อยดูให้ดูก้านนี้นะคะ ตัดขายเนี่ยส่วนใหญ่อันนี้ก็คือต้นเดียวกันนะคะที่น้ำอ้อยบอกแต่ว่าถ้าตัดขายเนี่ยส่วนใหญ่คือทุกคนก็จะต้องเอาไอตัวหุ้มมันใช่ไหมคะเขาก็จะมาหุ้มไว้ ให้ดอกเนี่ยมันลักษณะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเนี่ยดูสีมันสิคะข้างในอ่ะเม็ดสีนี่ยังกระจายไม่ทั่วเลยเพราะว่าเขาบานยังไม่เต็มที่นะคะบางทีคือเนี้ยว่าตัดออกมาก่อนเพราะว่าอยากให้ดูว่าสีสันของเขาเนี่ย มันสดมากนะคะเนี่ย ก็ให้สมกับเป็นวันวาเลนไทน์นะคะเพราะว่าดูใบซะก่อนนะคะใบนี่เขียวจนเงาเลยอะเขียวเงาแล้วนะว่าแทบไม่ได้พ่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นการทำเกษตรที่ถูกต้องนะว่าบอกอะเราลองก้นหลุมนะคะเราใส่ไปที่ก้นหลุมแล้วก็เราปลูกได้ครั้งเดียวนะว่าบอกถ้าปลูกครั้งเดียวเราปลูกให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นของเหมือนของน้ำอ้อยเลยคือแบบดอกเยอะมากเลยท่านผู้ชมแล้วดินนี่รอบโคนนี่ดีมากเดี๋ยวไว้น้ำอ้อยจะพาไปดูนะคะเสร็จแล้ว แมลงเนี่ยถ้าไม่มันกัดอย่างสมมติมีบ้างอะสมมติอันนี้นะคะเนี่ยตัวนี้เห็นไหมมีบ้างแต่น้ำอ้อยไม่เคยเอามันมาฆ่านะคะเพราะว่า พอถึงเวลามันกัดนิดนึงมันก็หนีไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันตัวบุ้งหรือตั๊กแตน แต่ไอตัวบุ้งอ่ะ มันก็ไม่เคยมีให้น้ำอ้อยเห็นนะบางทีมันก็มีแล้วนานไปมันก็จะหนีไปเองเลยแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตั๊กแตนให้น้องเดานะเนี่ยเขาก็จะกินนิดเดียวเขาก็ไปละนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงอะไรให้มัน เสียทั้งสุขภาพเราหรือว่าแม้แต่ตกค้างอยู่ในอากาศตกค้างอยู่ในดินหรือตกค้างอยู่ ใน ผลผลิตของเราที่จะออกมาอย่างเรื่องกุหลาบเนี่ยคนเนี่ยเวลาซื้อไปเขาก็ต้องมาดมถูกไหมคะดมบางคนหนักไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยบางทีเอามาทานเลยนะเมื่อมาทานเลยเพราะว่ายังคิดเลยว่าเฮ้ยจะเอามาทำเป็นแยมเลยคุณผู้ชมน้อยคิดว่าจะเอามาทำเป็นแยมนะคะเพราะว่าไอตัวกลีบเขาเนี่ย มันหอมถ้าถึงเวลาเนี่ยบางอันเนี่ยมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยหนามากเลย สีสันก็สดนะคะแล้วก็หอมสี นะคะกลิ่นรสชาติเนี่ยถามว่าเคยทานแล้ว มันไม่ปกติมันจะเหม็นเขียวไงถ้าเวลาสมมุติว่าเราไปเจอที่เขาใช้ยาใช้อะไรมันจะเหม็นเขียวหรือว่าน้ำมันนี่เร็วมากเลยเพราะเป็นภูมิแพ้เวลาเรารับเคมีเข้ามานี่กึกนี่รู้เลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะนี่สี ที่มาให้ดูนี่ก็เพราะว่าตัวเนี้ยปกติเขาจะหุ้มไว้อย่างนี้ไงเวลาเขาจะ เอาไปขายใช่ไหมคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะไม่ให้มันบานแต่สำหรับบ้านน้ำอ้อยเนี่ยคือโอ้โหแบบปล่อยอิสระเต็มที่เลยแล้วแบบเต็มคือใครผ่านเข้าไปเข้ามาบอกว่าคุณน้อยทำไมดอกกุหลาบสวยจังเลยต้นเต็มพุ่มเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราดูแลเรื่องไม้ดอกหรือว่าไม้ประดับหรือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะหรือว่าเป็นไม้ผลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ดินเป็นหลักเลยบางคนนี่ปลูกต้นสักต้นพยุงนะคะหรือว่า ต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันไม่ขยับแต่ว่าน้ำอ้อยจะเคยทำอยู่คลิปหนึ่งตอนนั้นไปเยี่ยมของลูกค้าที่ปลูกต้นสักต้นหนึ่งเขาซื้อมา2 บาทปรากฏว่าพอใส่ของเราไปนี่หูใบนี่แบบ2 มือกลางอย่างเงี้ยแทบยังไม่พอค่ะใบนี่มันใบสักหรือว่าใบอะไรกันแน่คือแบบใหญ่มากเลยนะผู้ชมแล้วสิ่งที่สำคัญคือเขาโตไวโตอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วพอระบบนิเวศเขาดีเวลาเราลองก้นหลุมได้พอสมควรแล้วอย่างน้ำอ้อยบอกมันอย่างเมื่อคืนนี้จะมีคุณ ดูสินะจะลืมชื่อลูกค้าก็แบบมันที่จริงมันจำได้หมดนะคะแต่ว่าบางทีวันหนึ่งพูด 2-3 สายนี่ <laughs> อภัยให้ด้วยนะคะบางที3คน4คนนะแล้วก็ แต่จำได้ว่าเป็นลูกค้าที่กำแพงเพชรนะคะโทรมาก็จะแบบจะลองก้นหลุมด้วยของเราทีนี้แกก็ ปลูกทุเรียนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็น้ำอ้อยก็เลยบอกว่าดินเนี่ยถ้าถามว่าถ้าดินเรายากเนี่ยถ้าเป็นดินเหนียวดินที่แบบดินเหนียวปนหลายอย่างเนี่ย เรามันยากที่แบบเราจะไปนั่งขุดใช่ไหมเราก็น้ำอ้อยบอกเทของน้ำอ้อยลงไปเลยถ้าไม่ขี้เหนียวนะเทของน้ำอ้อยไปน้ำหนักของเรามันจะ25กิโลต่อ1กระสอบใช่ไหมคะในปริมาณการใช้เนี่ยปกติเราจะใช้กัน1กิโลถึง3กิโลในการรองก้นหลุมแต่ถ้าเราไม่ขี้เหนียวสมมุติว่าเราจะปลูกเราปลูกบนโคกอยู่แล้วเราทำอาหารให้มากพอเลยค่ะเราทำดินเราก็เทไปเลยครึ่งกระสอบถ้าไม่ขี้เหนียวนะ <laughs> เทไปเลยครึ่งกระสอบเสร็จแล้วเอาน้ำใส่เข้าไปค่ะแล้วปล่อยให้น้ำเนี่ยเขาทำงานของเขาเองเลยให้เขานำพาเอาฮิวมัสของม้อยเนี่ยไปย่อยสลาย ในดินที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะให้กลายเป็นดินดำดินร่วนซุยเนี่ยเมื่อน่าจะทำให้ได้ประมาณสัก5วัน3วัน5วัน15วันแต่หนักสุดเลยลูกค้าที่ปัตตานีเนี่ยคุณซาบิดีนะคะโทรมาบอกนะว่าอยู่พี่ทำไมพี่บอกว่า มัน3วันล่ะ ผมแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นดินดำดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้เลยนะพี่ผมยังไม่เคยเห็นของใครอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจดใต้เลยนะคะถ้าไม่งั้นน้ำอ้อยก็ไม่รู้ว่าคือแบบเฮ้ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้ำอ้อยจะดีใจที่สุดก็คือการที่เราได้ส่งมอบ product หรือสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เกษตรกรนะคะตอนนี้ที่ของน้ำอ้อยไปเนี่ยก็จะมีที่จังหวัดโคราชนะคะที่เป็นลานรับซื้อข้าวรายใหญ่ในโคราชเลยของโคราชนะคะก็จะเป็นของคุณวุฒิพงศ์นะคะกับพี่ๆก็ต้องกราบขอบพระคุณที่คุณวุฒิพงศ์และพี่ๆเนี่ย ได้ให้โอกาสกับ ลักษณะของการเป็นอินทรีย์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่เขาก็จะขายเกี่ยวกับเคมีนะคะเคมีภัณฑ์แล้วก็เป็นร้านรับซื้อด้วยนะคะก็จะไม่ค่อยให้ความเขาเรียกอะไรไม่มันช้านั่นแหละพูดง่ายๆปุ๋ยอินทรีย์มันมีทั่วไปแต่ว่าตรงนี้ท่านได้เมตตาเอาของน้ำอ้อยลงไปวางแล้วก็เพื่อจะส่งต่อให้กับเกษตรกรนะคะถ้าใครสนใจก็ในละแวกนั้นนะคะหรือว่าโคราชหรือใกล้เคียงเนี่ยก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยแล้วน้ำอ้อยก็จะให้เบอร์คุณวุฒิพงศ์ไปนะคะก็ ของเบอร์น้ำอ้อยก็095เนาะเมื่อกี้ที่บอกไป 0956878444 นะคะเพราะฉะนั้น ในการดูแลภาพในองค์รวมในเรื่องของการที่เราทำดินเนี่ยเราต้องทำ ระบบนิเวศไว้รอก่อนที่จะเอาพืชลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำอ้อยเองเนี่ยเราทำได้แล้วนะคะพอเราทำได้เมื่อ3ปี4ปีที่แล้วเนี่ยเราดีใจมากเลยที่มันสามารถตอบรับได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะซื้อเราซื้อเวลาเนี่ยเราซื้อได้ยากนะคะแต่สิ่งที่สำคัญถ้าเกิดเราใช้ Product หรือสิ่งที่เป็น ตอบรับกับดินแล้วเราเข้าใจปัญหาของดินแก้ปัญหาแล้วโฟกัสลงไปในดินตรงจุดนั้นแล้วแก้ปัญหาภายใน3วัน7วัน15วันได้เกษตรกรต้องคิดข้อนี้นะคะถ้าถามว่าเฮ้ยเรามัวแต่มานั่งลองอยู่โอ้ลองก่อนเราลองก่อน <laughs> เราลองมันก็จะกลายเป็นนักทดลองดินไปเลยเราไม่ได้เป็นเกษตรที่จะมาปลูกใช่ไหมคะปกติแล้วเราต้องโฟกัสก่อนว่าเฮ้ยเราคือเกษตรกรที่ปลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านเลยก็จะบอกน้ำอ้อยว่าคุณอ้อยผมไปซื้อมานะขี้วัวขี้ไก่ไปซื้อแกลบมาแล้วผมก็มีรถไถด้วยไถพอผมไถปั่นปั่นเสร็จใช้โรตารี่ปั่นทำไมมันดินมันก็ไม่ดีคือรบแล้วจนแพ้แล้วว่า <laughs> ก็ต้องโทรมาหาน้ำอ้อยแบบยอมแพ้แล้วซีโรลาดเลยนะคะก็น้ำอ้อยไปทำให้ตรงนี้ถ้าเป็นพื้นที่โดยรวมนะคะถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราเป็นพืชไร่สมมุติว่าอย่างลักษณะของการที่เราทำมันสำปะหลังลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทางภาคอีสานนะคะก็จะโทรมาถามว่าก็คือเป็นปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวอะไรเงี้ยเราก็หว่านไปเสร็จแล้วเราก็ยกร่องใช่ไหมคะมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่องเลยนะเพราะแล้วเกิดเราก็เอาท่อนมันของที่เราจะปลูกเนี่ยก็มาแช่ใน Mr.Humus ของน้ำอ้อยนะคะที่ผสมน้ำนะคะแล้วก็มันจะทำให้การแตกรากเนี่ยแตกได้ดีขึ้นทีนี้น้ำอ้อยก็จะให้เขาแช่ไว้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเลยเพื่อในการที่จะขยายเซลล์ออกนะคะเพราะว่าแช่แล้วมันเหมือนมันอืดไงอืดเสร็จแล้วเวลานาโนของน้ำอ้อยทั้งหมดเนี่ยนะคะที่น้ำอ้อยเลือกคัดสรรมาอย่างดีเนี่ยรับรองเลยว่าช่วยเหลือเกษตรกรได้แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เป็นพวกฮอร์โมนทั้งหลายเนี่ยน้ำอ้อยสั่งตัดเองเลยนะคะก็คือแบบต้องจ่ายต้นทุนในการที่จะไป fix เขาว่าต้องเป็นตัวนี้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 นะอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างราคาสูงเลยซึ่งเกษตรกรไม่ต้องไปคิดเองนะคะเพราะบางทีถ้าคิดเองแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปซื้อมาเป็น10อย่างเลยแก้ปัญหาก็ยังไม่จบเลยนะคะแล้วก็มันไม่ได้ครบหมดทุกตัวแต่ของน้ำอ้อยนี่คือในกระสอบเดียวนี่เราอ่านจบไปหมดเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะว่าถ้าเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณ อาจารย์ สุรศักดิ์ในการที่จะช่วยในเรื่องของการที่เป็นหมอดินประจำจังหวัดที่ ได้เอาของน้ำอ้อยไปทดลองแล้วก็ใช้กับพวกกระหล่ำปีนะคะแล้วก็ ปลูกแล้วส่งโรงพยาบาลเนี่ย ใช้ผักของท่านนะคะในการที่จะบริโภคในคุณหมอพยาบาลหรือว่าเป็นผู้ป่วยนะคะแล้วก็ทุกคนเลยบอกว่าพอทานผักของอาจารย์แล้วทำไมมันไม่กินแล้วมันไม่เหมือนผักทั่วไปเลยทำไมมันอร่อยมากเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะไปดูไม่รู้ว่าอาจารย์จะปลูกทันหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำอ้อยส่งรูปให้น้ำอ้อยดูนี่คือแบบว่าท่านก็ไม่ได้ปลูกแบบเยอะนะแบบเหมือนกับปลูกท่านก็ปลูกไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าคงจะเยอะสำหรับผู้บริโภคเพราะว่ารู้สึกว่าท่านจะปลูกอยู่ที่หลังโรงพยาบาลโคราชนะคะก็ลองเข้าไปดูว่าท่านปลูกแบบไหนแต่ว่าท่านก็ดูแลไม่ได้ละสลับซับซ้อนเพราะท่านเป็นประธานหมอดินประจำจังหวัดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือการที่เราทำอาหารออกมาให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั่นเองนะคะ คือน้ำอ้อยก็ ยังอยากจะทำตัวนี้อยู่ก็ยังคุยกับพี่ๆกับคนที่ใช้ฮิวมัสของเรา แล้วก็ เราพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของอาหารปลอดภัยสู่ครัวโลกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็พยายามรวบรวมกลุ่มอยู่ในหลายๆผลละไม้นะคะ จะเป็นพวกมังคุดเป็นเงาะ เป็นลำไย เป็นส้มนะคะ เป็นมะพร้าวที่รวมๆกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมานะม้อย เพราะว่าบางทีแล้วลูกค้าที่ใช้ของเราแล้วผลผลิตออกมาเนี่ย เราเข้าแลบแล้วมันไม่มีสารเคมีตกค้างเลย ซึ่งเราเสียดายมาก เวลาเรา ไปตลาดเราไปเที่ยวซื้ออะไร แต่ไม่อะไรเราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรมาจากไหนใส่อะไรบ้าง เวลาว่าเนี่ยมีปัญหาเยอะเลย เวลาทานที่มันมีสารเคมีตกค้างเนี่ยว่าจะน็อกเลยนะคะ หายใจไม่ออกเลย เพราะนั้นนี่คือเป็นปัญหาหลักของส่วนตัวนะ เราไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ขายกันทั่วไป แต่ว่าในลักษณะกลุ่มที่ใช้ Mr.Humus ของเราเราพยายามรวมกลุ่ม ผลไม้หรืออาหารปลอดภัยอยู่ในเครือข่ายกลุ่มของเราถึงเวลาถ้าใครสนใจหรือใครที่แบบอยากได้ตรงจุดนี้ก็โทรมาถามน้องอ้อยได้นะคะ ในพื้นที่แต่ละท่าน เพราะว่าในที่ชลบุรีเนี่ย